สวัสดีค่ะ ป้อมจากร้านปฏิพัฒน์ออโต้นะคะ วันนี้นะคะจะพามาเยี่ยมชมรถแคปเพลาลอยนะคะ บรรทุก 5 ตันขึ้นนะคะ เรามาดูรอบคันกันนะคะ ตัวนี้กระจังหน้าจะเป็นหน้าหมูป่านะคะ มาดูไฟหน้านะคะ ข้างหน้าเราเสริมเป็นแม็กเวลให้นะคะ แล้วข้างหลังนี้เป็นเพลาลอยนะคะดูเพลาลอย แล้วก็ ตัวนี้จะมีกันชนท้ายให้ด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นตัว E นะคะ เป็น Hilux Revo ตัว E นะคะ เพลาลอยนะ ดูอักษรโตโยต้านะคะ เรามาดูแหนบข้างล่างนะคะ นี่ค่ะ ดูนี่ ตัวนี้คอกนะคะ จะเป็นคอกสแตนเลสนะคะ ราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ 599,000 เป็นรถปี 18 นะคะ ไมล์จะอยู่ที่ 154,000 เท่านั้นเองค่ะ เรามาดูภายในตัวรถกันนะคะ กระจังหน้าคอนโซลหน้าจะเป็นสีดำโครเมียมนะคะ ไมล์จะเป็นพวงมาลัย power นะคะ เป็น control ตัวนี้จะเป็นเกียร์อยู่ที่ 5 เกียร์นะคะ นี่ปุ่ม นี่ตัวแคปด้านหลังค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ โทรเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ 0909230877 นะคะ เรามาเปิดแคป นี่ค่ะ ข้างหลังนะคะ เราก็จะมีช่องใส่ของได้ด้วยนะคะ กว้างนะคะตัวนี้ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ แอดไลน์ติดต่อป้อมเข้ามาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ